เจ้าน่ะสิเมียเนี่ยแทน เออเจ้าเลยใจเมียเลยได ดีนั่นด้วยไงไป แต่ไกลบนไกลจัดร่องขวา โอ้ยดีเฮ้ยให้ไปตับร้อยเราเพื่อมูลจุ้งเลยกี่
อันนี้ก็จะเป็นการวางไว้เป็น จุดเป็นจุดครับเพราะว่า คนดำมันจะได้สะดวกดีครับ
งานลายสดเลย
มาแต่ไกลแล้วครับดุน <laughs>
ออกช่องไหนนี่ออกช่องไหนนี่
ออกช่อง TaeTae Family นะครับ เราจะตามไปดู ทางนู้นก่อนครับ
ตามไปดูที่เขาดำ
<laughs> ที่เขาทำกันนะฮะ ไหนว่าเจ้าของว่าได้คนประมาณสามสิบคนทำไมได้เยอะแท้นี่สามสิบคน ฮะ ไปนับตรงไหนนี่สามสิบคนนี่ ฮะ ไหนเจ้าของเจ้าภาพอยู่ไหนนี่
ไม่มี เจ้าภาพเห็นว่าลากสายยางอยู่
<laughs> ก็ว่าสามสิบคนนี่ไม่ทันนะเนอะโอ้
นี่มาทายเนี่ยทับหลุมมักๆอยู่นี่
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับนี่
ทับหลุมเฉยๆ
โอ้
ตุ้มตา
<laughs> โอ้
ดำ
อันนี้ครับปากหลุมใช้ระบบแบบสมัยโบราณนะครับ
เออเม่นไปโบราณสมาร์ท
เออ สมัยแต่ก่อนนะครับเขาทำอย่างนี้ครับถ้าไม่มีน้ำนะฮะ จะปัก
ใช่
แทงหลุมเอาแล้วก็
เอากาปัก
กาปักลงไป
ปักลงปักลง
ยังยังทำของดูดังดูเดิมไป
อันนี้เป็นของสมัยดั้งเดิมสมัยแต่ก่อนนะฮะ
สมัยเอาวัวเอาควาย ไถนาไป เอาแรงตัวเอง
อันนี้เขาจ้างยังไงครับนี่เป็นรายวันหรือเป็น
เป็นรายวัน
อ๋อรายวันวันเท่าไหร่ครับนี่
สามร้อย
โอ้แพงนะครับสามร้อยนี่โอ้โหสุดยอด <laughs> สามร้อย
เนี่ยดอกครึ่งกี่บนเนี่ย
ฮะ ตู้เอาไปสิ่งโดยเจ้าซุปบนเน่บ่
โบขเมลเลยคือกุ้ยเลยล่ะ
เราไปเราเตะเราเตะเราไปจีปั้นเลยเราไป น่ะไปอุจจาระเดี๋ยวอันจิรจะตะปนเราจะปั่นเลยนะไปแต่แล้วพวกกันเดีย
สูบตัวในสูบ
คุยสูบเดียไส้นะใกล้บ่
เท
ไป
สูบใส่ยุงฮะกล้วยปั่นอี
สูบไส้ฮะปัน
สูบใส่ยุ่งควยปัน
บืน
ไอ้เดียก็ปั่นพวกก็เดีย
ปันตีปันเจ้าก็เดียตีมุด
ตามไปเนี่ยนะสูบเดียไส้พื้นนะลูกจิราฮะ
เป๊ะเฮ้ย
เว้ย
ไงแต่ไปนะสูบไปก็เดียเฮ้ยแต่ไปสระไก่สระสูบเฮ้ยนะ
โอ้ยเสร็จละ
แต่ไปสูบรัวผู้บุญปั้นก็อีไก่ฮะ
ต่อตะปื้อ ใส่ว่าน้ำมัน
มัน เทปวดบอนี่ ตอนเราไปสิบลูเออ
เฮ้ย เทฮันนี่เต้นบัดนี่โก
เพลงมัดหนักนี่
เร่งมาเท่ๆนะไป
อืม
ตับไปห่างแน่เนาะกว่าตะปู
ไว้กันไงจับปอตอ ไว้
คุณแม่เดียได้เนาะ
แต่อย่าบุญเท่ๆ
เออเร่งเอาตรงที่ มันเอาเคยเพื่อปลากรุงเทพก็เอ๊ะวัว
เอาก็ได้บ่
ไป
ได้ไปลุงตาผู้ดิมไป
เอ๊ะโอ้ย จุงชอ อย่าเลี้ยว จุงชอหุ่นยุ่งจุงชอเดินหน้า
นี่ฮะหลุมที่แทงก็มันไม่ใหญ่ครับแต่พอเอากล้าลงไปได้ครับ
ไม่ได้เดินหลัง อันจึงยาตั้งที่ดีขึ้นแล้ว ดูมันเกิดว่าอันดัวไกแล้วก็ปืนมาหง
มองมองจำอันนะวัวอันมองผู้บุญจีบัวเออผู้บุญจะทุ่ง
โอ้
อัน
เออ
เออน้ำมอบ่ใกล้น้ำมอ
นี้เขา ถ้าแทงหลุมนี้ถ้าเดินถอยหลังก็จะเหยียบครับเหยียบ
ต้องเดินหน้า
เหยียบ เหยียบหลุมทิ้งก็ไม่เห็นครับอันนี้ต้อง
เดินหน้าฮะ ต้องอยู่
ดำเดินหน้าถึงจะไม่เหยียบหลุมนะครับ
ต้องอยู่ข้างหลัง เสียบไปข้างหน้า
เสียบเดินหน้านะครับ
ถอยถอยหลังกันถอยหลังก็เหยียบลุ่มก็ไม่เสียบไม่ได้เนาะ
ถ้าถ้ามีน้ำ ถ้ามีน้ำก็จะดำถอยหลังครับ
ถ้ามีน้ำ
อืม
ถอยหลังสารวันถอยหลังบอก
<laughs>
เออนี่เดินหน้า ถอยหลังเหยียบลุ่มหายก็ดำไม่ได้เนาะมันมีไม่มีน้ำ
มองลุงมองไม่เห็นตามองไม่เห็นลุง
บอกเลยคอมเมนต์ไงนี่
ตั้งใจได้แต่ลุงอธิบาย
อ่ะ ฝั่งนี้เขา
น่ะเน้นได้โมนะบุญเดียบดิ
แทงหลุมเอาไปดูฝั่งนู้นก่อนครับ
โอเคแล้ว ไงนะนะไงไปกันนะไงเฮ้ย
เอาสวัสดีครับวันนี้ทำอะไรกันนี่ทางนี้ทำอะไรนี่
ข้าวครับ
โอ้
เออว่าวภาคดัง
ดำนาโคก
โอ้ อันนี้
กินข้าวอยู่ครับ
ดำข้าวไม่ใช่ดำนาว่ะ <laughs>
ดำนาโคกดำนาโคก
ปีนี้
รอฝนรอฝน
ฝนไปทิ้งช่วงหน่อยครับเพราะว่า
อาชีพดั้งเดิมกลับมาแล้วครับ
ถ้ามีน้ำก็ไม่ต้องแทงลงนะครับคือดำถอยหลังเอาเลยครับ ใช้อาชีพแบบดั้งเดิมสมัยแต่ก่อนนะฮะ
มองมีน้ำก็มียมยมเว้ย
<laughs> ก็ได้ใหญ่ผู้อิงเก่งเจ้าแน่
ดีฮะ
<laughs>
มองมองเนี่ยมองของแกง
ผู้อี้เอินเอาไปกุยเท่าน้อยดิ้งอิงเก้งเอาไปผู้อี้ได แต่ก่อนแน่นไว้สิ่งดิ้งอีเอาไป
เรียกไป
ไงไก่อัน อันเนา สูบเดียปันใส่เฮ้ยเนาปูสูบ
เออ
ด้วยอะไรเพอันจิ้มไป นอนเอาพยอมสูบเนาะจะเน่รถอิมพลอตกัน อีโคลนเนาะ อืม เดี๋ยวไม่ค่อยเกิด
เนี่ย
เอาลองทำแบบเหมาสิ ทำแบบเหมา อ่าไม่ไม่ต้องทำแบบรายวันอ่ะทำแบบเหมาสิ
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> ลองทำแบบเหมาดู
อาชีพดั้งเดิมมาแล้ว
แต่ถ้าตะบิดกี่เบอร์ไม่ยังเธอทำตัวเองได้เลย
อันนี้ต้องติดตามเนาะ ก็มาดูฝั่งนี้ครับสูบน้ำใส่แล้ว เพราะว่าทางนี้น้ำไม่มีนะครับไม่มีน้ำที่จะดำ เราต้องสูบน้ำใส่
เดินกลับมาแล้วครับ
โอ้ โอเคครับเชื่อครับสุดยอด
นี่ ชาวนาตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่ครับ อ่า
อ่า ชีวิตดั้งเดิมเริ่มกลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่ง
ครับนี่กล้านี่กล้าครับ กล้า ครับ ชาวนาตัวจริงเสียงเสียงจริงตัวจริง อยู่นี่นะครับ
เอาลองดำลองดำดูสิ ดำยังไงดำยังไง
ครับแบบ นี่ครับ
โอ้ยังไง
เดี๋ยว
โอ้แบบนี้เหรอครับ
ครับ
โอ้
นี่
โอ้นี่คือแบบเหมา
ครับ
ถ้ารายวันนะถ้ารายวันล่ะ
อะไรวะ
รายวัน โอ้อันนี้คือรายวันนะ
โอเคครับ
โอเคเยี่ยมครับโอ้สุดยอดครับ
หากล้าต่อ
วันนี้ก็ขอ จบคลิปแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง TaeTae Family นะครับสวัสดีครับผม